อันนี้เราอยู่ที่กลางหมู่บ้านเนาะหมู่บ้านวังหาดนะครับ อันนี้ไอ้เพชรจะไปมาอย่างครับ
เออจะพามาดูบ้านบ้านหลังนี้
ดูบ้านขอเข้าไปพอตังในเลยครับ เชิญครับเดินไปเลยเนาะขออนุญาตเนาะ ใจกลางบ้านวังหาดนะครับ นี่เนาะจะพาไปชมบ้านไม้ บ้านไม้ตังลุ่มเสาปูน เสามีกี่ต้นครับ เดี๋ยวเข้าไปหน้าบ้านเลยเนาะพอกระล่างกันก็ได้อะ พอกระล่างก่อนเนาะ
เสา มียี่สิบต้น
อันนี้เสามีกี่ต้นครับเสาบ้านเนี่ย
เสาบ้านเป็นบ้านจะเป็นสองทำสองชั้นก็ได้เสามียี่สิบต้น
มีกี่ต้น อันหน้ามาทางเพศครับ
เสามียี่สิบต้น
ยี่สิบหรือยี่สิบสี่ยี่สิบสี่นะ
ยี่สิบสี่รวมทั้งห้องโรงครัวห้องน้ำ
อ๋อมี มีเสาทั้งหมดเนาะยี่สิบสี่ต้นรวมทั้งห้องน้ำห้องครัวตัวเดี๋ยวขอพาไปพอชั้นบนนะครับได้เนาะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปพอชั้นบนเลยนะครับ ขึ้นไปพอเลยเนาะ
พื้นเป็นพื้นไม้สักปูนไม้เบญจพรรณแต่เป็นไม้เนื้อแข็ง
อ๋อ อันนี้แปลขึ้นมาแล้วเนาะบนบ้านเลยเนาะ อันนี้เปิดเข้าไปเลยครับเปิดเข้าไปเลย
ฝาเป็นไม้สักทอง
นี่พอในบ้านเลยครับ
อืม
ปืนนี่แหละครับปืนน่ะปืนนี่หนูปืนไม้นี่ตัว
พื้นพื้นเป็นไม้สัก
ไม้สักเนาะ
ครับ
นี่เปิดคือพอเนาะ
มีไม้เบญจพรรณผสมไม่มาก
อ๋อ เดี๋ยวพอตั้งในเลยครับในห้องเลยเนาะ
ห้องนอน
นี่พอห้องนอนเลยเนาะเปิดขอเปิดหน่อยครับ หน้าต่างไม้ฝาเป็นไม้สักหมดเลยนะครับ ต้องพอรอบๆเลยเนาะ เปิดเข้าไปพอในห้องเลยครับ มีหนึ่งห้องนอนเนาะ
ห้องนอน
หนึ่งห้องนอนเข้าไปพอเลยนี่เนาะ
สวยๆ
เอา
พร้อม
ครับอ่าอันนี้ห้องนอน
ครัวเข้ามาอยู่ได้เลยถ้าคุณสนใจอยากจะซื้อ
อันนี้ ราคาทั้งหมดเท่าไหร่ครับ ไปไปพอห้องครัวนะครับ เดี๋ยวเข้าไปพอห้องครัวเลยเนาะห้องครัว นี่ห้องครัวเรียบร้อยนะครับมีห้องครัวเนาะ
ห้องครัวห้องน้ำ
อันนี้ห้องครัวสามารถทำกินได้เลยนะครับ นี่ก็จะเป็นห้องน้ำเนาะด้านซ้ายมือห้องน้ำ
ห้องน้ำ
มีไฟครบครันนะครับมีไฟทุกจุดทุกมุมเลยเนาะต่อปลั๊กเรียบร้อย มีแสงสว่างน้ำไหลไฟมานะครับ อ่าทางหลังนี่ราคาเท่าไหร่ครับอาเพชร
อืม
ทางหลังเท่าไหร่พร้อมที่ดินมีเนี่ยที่กี่งาน
เนื้อที่มีอยู่สามงาน
สามงานเนาะมีเนี่ยที่สามงานนะครับมีเสายี่สิบสี่ต้นนะครับเสาข้างล่างจะเป็นเสาปูนเนาะข้างบนก็จะเป็นเสาไม้นะครับเนาะเสาไม้ตังบนเสาสี่ต้นอ่าราคาเท่าไหร่ครับ
ทั้งบ้านพร้อมที่ดินหนึ่งล้านบาท
หนึ่งล้านบาทนะครับบ้านพร้อมที่ดินขึ้นอยู่ได้เลยน้ำไหลไฟสว่างนะครับสามารถติดต่อเดี๋ยวเราจะให้เบอร์โทรใต้คอมเมนต์เนาะนะครับหนึ่งล้านบาทนะครับเข้าอยู่ได้เลยนะครับมาสอบถามรายละเอียดได้เลยนะครับที่บ้านวังหาดเนาะจ่ายกลางหมู่บ้านนะครับเดี๋ยวผมเพื่อพอนะครับติดถนนดำเลยนะครับเนาะติดถนนถนนดำเลย นะครับสัญจรไปมา
สะดวกสบาย
สะดวกสบายนะครับรถจอดเข้าได้เลย ท่านใดเนาะที่สนใจนะครับก็มาเอ่อพบปะอ่ารายละเอียดพูดคุยกันได้เลยนะครับ หรือว่าจะเอาเบอร์โทรเราก็จะให้เบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์นะครับอ่าสามารถติดต่อกันได้เนาะหนึ่งล้านบาทนะครับ บ้านพร้อมที่ดินเสา ยี่สิบสี่ ต้นข้างบนเสาไม้ข้างล่างเสาปูนอ่าเนี่ยที่สามงานนะครับฝากไว้ตัวนะครับเนาะ
พื้น ปักหมดเลยพื้นอย่างดีไม้สักปนไม้เบญจพรรณ
โอ้สิไม่ฝา
ไม้สัก
ไม่สับ สังกะสีล่ะ
สังกะสีเขาเรียกว่าสังกะสีเหล็กขั้นซิดอะไรนะ
สังกะสีเมทัลชีตนะครับ
เมทัลชีต
จะได้ครับกะสอบถามรายละเอียดฝากไว้ตรงนี้นะครับ สวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับผม
สามารถสอบถามได้เนาะ
สามารถสอบถามได้ติดต่อเบอร์โทรนะครับ